ต้องนั่งหลับ
ไหน
อ๋อ
โอ
มัน้ มันมัน
ขนมเค้ก
น้ำ
น้ำ
ด้วยเหรอ
น้ำท่วมปอด
ผมไม่ส่งไส้ให้จ้ะ
น้ำขึ้นปอด
อืม
แล้ว
นึกว่ากระเป๋าน้อยเอาให้
เห็นนี่ต้อง ปลัด
เอาให้ยายเลือกกินเอา
ทีนี้
ให้ให้หนูกินอันนี้ให้ยายกิน
อะไรที่
ไปเองหรือแม่ต้องพาไป
ไข่เหรอมีไข่ด้วยเหรอ
ผมไปรถอบต
อบตเขาพาไป
โอ้โห
เส้นใยเนี่ย
ไหนให้แม่แกะให้ไหม
ไปรถอบต
ให้หนูหนูกินเอง ไม่เอากินอันนี้
เอาเอา
ก็
เส้น
ไว้ให้พร้อมกิน
อบตนี่เขาช่วยเหลืออยู่
ไม่ไม่ไม่ให้หนูกิน
ก็ไปติดต่อกับเขาเขาก็ เขาช่วย
โอ้
ไม่ไม่ใช่แต่เราคนอื่นไปเขาก็
มีนี่ด้วยนะเนี่ย
เขาก็รับ
อืม
เขาไปกันตั้งหลายคน
แต่นี้ว่า
แล้วแล้วสามีโยมอ่ะ
โอ้เสียไป
นี่ไม่เอานี่
ตั้งแต่พศ
ทุกคน
มีจีโจ้
ห้าสิบ
ไอจับฉลากของขวัญปีใหม่
โอ้นี่ หกเจ็ด ก็สิบเจ็ดปี
แม่มีจีโจ้
แล้ว
อ่ะค่าเข็มขัด
เขาไม่ทิ้งสมบัติให้เลยเหรอ
เอาไปไว้ไปไว้
ไม่มีอะเขาไม่มีอะ
ไม่มี ไม่มีเลย
มีนี่ของบ้านที่อยู่นี่ของแม่
โอ้โห
อ๋อ
โน่นของฉันอยู่หลังโน้นจะขึ้นไม่ได้แล้ว
เอาดูสิดูสิ
อ๋อบ้านนั้นขึ้นมาแล้ว
ได้อะไรวะ
บอกว่า ขึ้นไม่ได้แล้วนะ
อืม
ผมได้อะไรวะ
หล่นไป
เฮ้ยหนูหนูได้เบ้
ไม่ได้พูดเล่น
ถ้าจะถามตอนนี้ว่าโยม
ไหน
เบ้เบ้ปิ้ว
ต้องการอะไร
ก็ไม่รู้
เบ้พาย
แม่แกะแม่แกะให้
แล้วก็จะ
ผมได้เบอร์สิบ
เนี่ยหา
โอ๊
สอง
ย
ไปหาเขาให้
โอ๊
เอ
ย
เขาจะช่วยทำบ้าน
อ เอ
อ๋อ
ที่
อเอ้ย
ผู้ใหญ่บ้านอ่ะ
เดี๋ยว
เขารับปากก็ยัง
เดี๋ยวต้องแกะอย่างนี้เอาลูก
เขาก็ รอเขารอว่าเขาบอกเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้
อ๋อแต่ว่าอยู่ในโครงการนี่ยังขอยัง
นี่ แกะอย่างนี้เอา
แล้ว
ยัง
แล้ว
ยังไป
แล้วเขาเสนอให้ยัง
ไปติดต่อ
โอ้ยขาดหมดอะสิอย่างนั้นอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านมา
อืม
อุ้ยได้อะไรอ่ะ
เขาบอกว่า ก็ต้องรอ
ได้เบ้
ว้า
ก่อนเขายังไม่รู้เลย
ย ได้เป็นผ้าขนหนู
ก็เนี่ยมันมันโล่งไปหมดนั่นนั่นนั่น
ผมไม่ใช่ที่ผมผมเอง
เอ้ยได้เป็นผ้าขนหนู
อ๋อ
ที่อาศัยเขาอยู่
พร้อม
อาศัยที่น้าสาว
ได้เป็นผ้าขนหนูแบด้วย
แล้วเขาจะ แล้วสร้างได้เหรอถ้าไม่ได้ที่ของเรา
ได้เขาบอกเขาแล้วเขาบอกถ้า
ของหนูเอาอะไรไป
เป็น
ทำตรง
ของหนู
แม่
นี้
ผ้าห่มไป
ด้วย
แล้วก็ห้องน้ำนั่น
ปีเบ
ช่างเก่าเขาทำไว้พื้นมันหลุ
ลปีเบล
ไหนโชว์เอฟซี
ไปหมดเลย
ที่โชว์เอฟ
ไอ้นี่ก็ไม่มีห้องน้ำเข้าไง
ซี ไหนได้อะไรโชว์เอฟ ซี
น่ะมีอีกเปล่า
พักไว้เอาให้พ่อดูมั้ง
ก็ขอเขาบอกว่าทำเฉพาะในบ้านเนี่ย
ไม่มีแล้ว
ว่าแม่หมดเลยอ่ะ
ตรงนี้กับห้องน้ำ ได้เขาให้เขาบอกว่าทำไปเถอะ
ก็สวยจังเลย
ทำแค่นั้นทำไปเถอะ
สวยจังเลย
ขอเจ้าของที่เขาแล้วใช่ไหม
เอาไว้เอาไว้เช็ดตัวหนูไหม
เจ้าของที่เขา
เอาไปเช็ดดูครับ
บอกเขา
เออเอาไปเช็ดตัวหนู
ทีนี้ คิดว่าทาง ผู้ใหญ่หรืออบต ตรงนี้
โอ้ แม่ไม่ไม่ไม่ใช่ที่นอนอ่ะ
คิดว่าจะมีโครงการให้ไหม เสนอแล้วคิดว่าได้ไหมคิดว่า
เขามีราคาติดด้วยไหนดูซิราคาเท่าไหร่ นี่อยู่นี่อยู่นี่
แต่แต่ที่เขาให้แล้ว
ตัดดีๆแล้วตัดมือตัวเองนะ
อ๋อต้องมีใบยินยอมนะ
ก็ขอวันนั้นไปบอกเขาทั้งสองคนเนี่ย
พี่ตัดตรงนี้ลูก
อ่า
เจ้าของที่อยู่เนี่ย
อ๋อถ้าสมมติถ้าที่ดินเจ้าของก็ยินยอมก็สามารถขอ
เขาบอกว่า
ทำเรื่องได้
นี่นี่นี่อันนี้ ใหญ่เปล่า
ไม่ต้องครับ
อืม
ทำถ้าทำหน้าบ้านเนี่ยนะ
โอเคอย่างนี้อาตมาก็ตัดปัญหาไปเรื่องบ้าน
กีกี แม่
อือ
อาตมาก็ให้บินเรื่องของ
ไข่แก้วกีกีนะ
การเป็นอยู่
จ้ะ
กิกิไม่นั้นหรอกถ้าตัดแล้วมันเดี๋ยวผ้ามันจะลุ่ยลูก
เอาไว้ให้ใช้จ่าย ของโยมใช้เดือนละเท่าไหร่สองคน
โอ้ ได้
โหไม่ได้คำนวณสักเดือน
อีวอรี่ฮิล
โอ้โหฟังกันเยอะคำนวณเลย
ของโปโลขับ
คนละแปดร้อยคนละแปดร้อย
ราคา
ไม่ต้องคำนวณมาก
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทแต่น่าจะ
พันหกร้อยนี่หมดไหมเดือน พอไหม
ได้เป็นไอ้นี่น่าจะเป็นส่วนลด
ก็น่าจะพอ
น่าจะพอ
มีลดอะไรอย่างงี้ด้วยแหละ
แม่หนูจะอย่างนี้
แล้วต้องจ่ายน้ำไฟไหม
ใช่
เดือนเท่าไหร่น้ำไฟไหม
นี่ ราคาหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
น้ำก็ร้อย กว่า บาท
น้ำร้อยกว่าบาท แล้วไฟอ่ะ
ไหนดูสิ
ไฟแปดบาท
ฮะ
บางเดือนบางเดือนก็น้อยบางเดือนก็มากค่าไฟอ่ะ
โอ้ผ้าขนหนูแบน
อ๋อ
พร้อมเอาไว้เอาไว้
ไฟกลับน้อยกว่าน้ำเหรอ
เอาไว้เช็ดตัวน้องพร้อมครับ
ปกติมีแต่นะ ไฟต้องแพงกว่าน้ำนะ
แบนแบ
อืม
ก็ไม่ได้ใช้อะไร
อ๋อไม่ได้ใช้อะไร
เราไม่ได้มีอะไร
น่ารัก
เดี๋ยวอาตมาจะให้เงินไปซื้อพัดลม
อ่ะถ่ายรูปก่อน